งามอย่างนี้ปลูกยังไง เตรียมดินปลูกใส่ภาชนะ ตอนนี้ผ่านไปสามเดือนแล้วครับ ดูสิครับพริกที่ปลูกไว้ งามติดดอกออกผลแบบนี้เลยครับ ลองปลูกพริกแบบผมสิครับ จะติดดอก